อีกเพียงหนึ่งปี สิบประเทศในอาเซียนจะผนึกรวมเป็นหนึ่งเดียว ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมือง สำหรับด้านการศึกษา หลายพื้นที่ในบ้านเราที่มีแรงงานชาติเพื่อนบ้าน ก็ต้องปรับตัวเพื่อตอบสนองความเป็นประชาคมอาเซียนร่วมกัน
ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นอีกที่หนึ่งที่มีแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมาก และโรงเรียนที่นี่ก็เปิดโอกาสให้กับลูกหลานของแรงงานต่างด้าวได้เข้ามาเรียนหนังสือ ตามหลักสิทธิการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับเด็กและเยาวชน และตามสิทธิมนุษยชนด้วยค่ะ
เด็กชายวันโน หรือมังโง เป็นเด็กชาวมอญที่ได้มีโอกาสเรียนที่โรงเรียนชุมชนบ้านบางโหนด ร่วมกับเพื่อนๆชาวพม่าอีกกว่าสิบคน
เตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้น ตรง ประเทศไทยรวมเลือดชาติไทย
อยู่ในประเทศไทยต่อเนื่อง
สถานศึกษาหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการของของประเทศไทยก็เปิดโอกาสให้แรงงานต่างชาติหรือต่างด้าวเนี่ยได้เข้ามาศึกษาได้ในสถานศึกษา แม้ว่าจะไม่มีเลขประจำตัวสิบสามหลักนะครับสิทธิในการเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นความเสมอภาคโรงเรียนชุมชนบ้านบางโหนดมาก็ ยินดีนะครับยินดีที่จะรับนักเรียนที่เป็นลูกของต่างด้าวที่สามารถเอามาเข้าศึกษาเล่าเรียนได้เนี่ยโรงเรียนก็จะให้การช่วยเหลือ
ส่วนสมบูรณ์ หรือฮะ ปีนี้เขาเรียนชั้น ป สอง แล้วที่โรงเรียนบ้านท่าม่วง ยู แม่ของสมบูรณ์บอกว่า
อยู่เมืองไทยเราให้ดูเรื่องนะ เวลาพ่อแม่จะไปในออกเที่ยพาไปพ่อแม่ด้วยพ่อแม่ไม่อ่านหนังสือไม่เป็นเขียนไม่เป็นลูกอ่านเป็นนะ
ใบบุกใบบัว มามามาดู มาดูใบบุก มาดูใบบัว
เพราะเด็กๆ คือสมบัติของโลก การได้ดูแลเด็กๆ ให้ได้รับโอกาสด้านต่างๆ โดยเฉพาะด้านการศึกษา จึงน่าจะเป็นพันธกิจร่วมกันของมนุษยชาติค่ะ พุธิตา ไกลเสม รายงาน